เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin สวัสดี FC สวัสดีคุณลุงคุณป้านะครับหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ กลับมาพบกับครูโด่ง นี่ครับผมวันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึง2เหรียญ2พศนี้นะครับก็คือปี 2559 แล้วก็ 2560 2เหรียญ2พศนี้ถือว่าถ้าพูดถึงเหรียญนะครับโดยปกติแล้วเหรียญปี 2559 และ 60 แต่ถ้าพูดถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC ที่อยู่ในถุงเนี่ยเกินหน้าเหรียญอยู่แล้วล่ะปัจจุบันนะครับทีนี้มีเพื่อนๆพี่ๆน้อง อาจจะยังไม่ทราบนะครับมีในกลุ่มนักสะสมนะครับมีการพบเจอเหรียญที่ มีลักษณะพิเศษนะครับ ความพิเศษของเหรียญทำให้เหรียญนี้มีมูลค่าสูง แล้วก็พอครูโด่งเห็นครูโด่งก็อยากได้เช่นเดียวกันนะครับ2ปีพศนี้ก็คือปี 2559 แล้วก็ 2560 2เหรียญ2พศนี้นะครับ เนี่ยใครมีลองดูนะครับมีแบบพิเศษแล้วหาที่ขายที่ไหนไม่ได้ครูโด่งรับซื้อนะครับ ก็800จนถึง 1,500 บาท800จนถึง 1,500 บาท ต่อ1เหรียญต่อ1พศนะครับก็คือปี 2559 และ 2560 ความพิเศษของเหรียญก็คือ ที่เขาเจอมันแบบหายากนะครับแบบหาง่ายหายากแบบหายากจะเป็นเหรียญพระเศียรตรง เนี่ยเหรียญปกตินะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้แหละเนี่ยแบบนี้นะครับทั้ง2พศเลย แบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับแต่มีการค้นพบค้นเจอเหรียญที่เป็นพระเศียรตรงเป็นแบบที่หายากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับครูโด่งก็เป็นนักสะสมเก็บเหรียญแบบเหรียญ error coin เอาไว้นะ เนี่ย ครูโด่งก็เก็บเหรียญ Error Coin เอาไว้นะครับพระเศียรตรงเก็บหลายพศแล้วแต่ปี 59 และปี 60 ครูโด่งก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นปี 59 ปี 60 มีแบบหายากก็คือเป็นแบบพระเศียรตรงใครมีติดต่อครูโด่งมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะหลายคนอาจจะซึ่งไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมบางคนไม่ทราบว่าเหรียญพระเศียรตรงเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะครับจับเหรียญมาแล้วหมุนดู ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้ติดต่อมานะครับเนี่ยปี 56เนี่ยครูโด่งมีหลายเหรียญแล้วเนี่ย ตอนเข้ามาใหม่ๆเนาะเจอก็เก็บซื้อเอาไว้ก็เยอะนี่ครับผมใครมีก็ลองดูนะครับ ปี 56 ที่เป็นพระเศียรตรงนะครับอันนี้เนี่ยพระเศียรตรงแบบเนี้ยถ้าเกิดใครมีติดต่อมานะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.